สวัสดีครับผมช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับสวัสดีเสาร์วันอาทิตย์ครับผม ดีเช้าสวัสดีครับ
ห้าร้อยเก็บเงินจะบาท
โอ้ครับผม
รถว่าแบ่งห้าร้อยก็บ่ได้
โอ้เนี่ยเอา
โอ้ยฝนตก
มานมานครับผม ครับอัปเดตครับทีมงานเฮาพักแรมกันอยู่นี่ครับ ผูกอูผูกเปนอนกันครับเมื่อคืนนี่ ครับฝนตกครับฝนตกครับ ฝนตก สถานการณ์รถบัสทีมเฮาเป็นยังไงน้อสิพาพี่น้องมาเบิง มาชมกันครับผมว่า อัปเดตการเป็นอยู่ครับผม นี่ครับ ทีมงานเฮาก็จะประมาณนี้ครับผมเนี่ยในทีมคอนวอยเพิ่นครับสำบายครับ สำบายกันนอนกันนะ ก็สิลำบากเนี่ยแต่ยุ่งกันแหละครับผมแต่ว่าเรื่องการรับการนอนพักแรม พวกเราอยู่ได้แบบสบายเลยครับ อยู่ได้แบบสบายครับบ่ใช่ปัญหาครับ นี่แหละคือการชีวิตของ ทีมงานสวัสดีครับ
ดีครับผม
ครับผม พวดมีฮอด หนังเบิ่งทีวีเบิ่งหมดแล้วครับตึมๆนี่พุ่น ลูกๆก้อนพ่อครับผม ถนนก็ทางยางก็จะยังชื้นแฉะได้อยู่ครับเดี๋ยวอีกสักครู่ก็คงจะจะแห้งครับเพราะว่าแดดแดดแห้งครับมื้อนี้แดดแห้ง แดดแห้ง อันนี้รถ รถแม่ลำไยครับผม เมื่อคืนก็ สตาร์ทแอร์ครับเปิดแอร์ครับให้ลูกๆได้พัก พักกันบนรถครับผม รถแม่ลำไยครับ ครับผู้ใดเบิ่งทะเบียนเพิ่นบ่ทันเนาะครับเนาะ นี่ครับ ทะเบียนนี่เด้อครับผมนี่หาผู้ใดโชคดีครับ เพราะว่าวันเดินทางมาแสดงที่หมอชิตวันแรกครับ เกิดอุบัติเหตุนิดน้อยครับซึ่งก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อวงหรือว่ามีผลอะไรกับการเดินทางของเราครับผมก็สามารถเดินทางทำการแสดงได้ครับผม มีรถเก๋งครับ มาชนท้ายตรงท่อไอเสียพอดี ครับผม สถานการณ์ก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับ โอ้ครับโชเฟอร์รูปหล่อประกล้าศท้ายเพิ่นหน่อยครับผมบ่ได้ใส่เสื้อเห็นหัวนม ครับ นี่ครับผม แผลที่โดนชนครับ ก็มีความเสียหายก็มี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 ไฟครับ มีไฟก็ แตกไปหนึ่งดวงครับแต่อีกดวงหนึ่งก็น่าจะใส่ได้ครับ มีเวลาก็คงสิได้ไปซ่อมนะครับนะ ไปทางภาคอีสานเฮาพุ่นแหละครับ ท่อไอเสียกับบี้ ผมขับมาน้ำกลนครับ เนี่ยเห็นแต่รถเก๋งฟงออกทั้งข้างครับผม จักอันใดแล่นออกแน่บ่ยางก็ระเบิดมั่งรถเก๋งครับหม้อน้ำยุบ ไปบ่ได้ครับใครเดียวได้ว่าลูกมันแอบข้างทางได้ แอบข้างทางได้ครับ สัมผัสแล้วก็คือหลับในครับผมเผลอนิดเดียวครับ บูบนิดเดียวครับ ปกติมันก็แล่นแล่นคนละเลน เลนกับไอ้รถทัวร์อยู่ครับพอพอมันนั่นรับเกิดอาการหลับมันก็จะมันจะ ก็จะแฉเนาะมันจะมันจะ ไหลมาใส่ท้ายตรงท้ายชนตรงนี้พอดีครับ แวบมากครับ ดีแต่ว่าคนบนรถไม่เป็นไร ครับรถเก๋งมาทำกันสี่คน อันนี้ก็อีกหนึ่งคันครับผม อีกหนึ่งคันครับ <laughs> อันนี้ทะเบียนของรถอีกหนึ่งคันอันนี้ใส่น้องแดนเซอร์ทีมผู้หญิงครับ ผู้เอมันคุ้มครับรถคันนี้ครับผม เมื่อคืนก็เปิด แอร์คันนี้แอร์แขวนครับเป็นแอร์แขวน เป็นแอร์แขวนก็ ก็สำบายเนี่ยครับแยกออกจากเครื่องใหญ่ ก็ติดเฉพาะเครื่องแอร์ก็จะความสิ้นเปลืองจะจะบ่เท่าใดครับ ซึ่งซึ่งทีมงานเราสองคันนี่ ก็คือแม่ลำไยครับรถคันนี้ของเสี่ยนนท์จะจะเป็นแอร์แขวนครับผมก็ก็สามารถติดเครื่อง standby ให้ลูกๆได้ ได้พักผ่อนได้ครับสำหรับรถผมคันนี้ครับรถป๋าโก้อันนี้อันนี้เป็นแอร์ไฟฟ้าครับ แอร์ไฟฟ้า ต้องติดเครื่องใหญ่อย่างเดียวครับ ติดเครื่องรถขึ้นรถเก๋งรถปิกอัพนี่แหละติดเครื่อง ใหญ่อย่างเดียวครับ ติดเครื่องใหญ่อย่างเดียว
เขาสิซื้ออยู่ดอกพ่ออย่าจ่อหลาย
ครับผมทะเบียนรถผมครับผม
เขาสิซื้ออยู่ดอกพ่ออย่าจ่อหลายโพด
ครับ ครับมีศิลปินดาวรุ่งดวงใหม่มาแซวครับผมน้องยูโรครับ โอ
เขาสิซื้อป้ายทะเบียนพ่ออยู่
้ครับผม นั่นครับผม
แต่พ่อก็อย่าจ่อโพด
เออนั่น
ยูโรสั่งซอยจุมาไหมลูก
อืม
ถ้าจ่อพ่อ
แม่สั่งซอยจุอะไรลูก
เอ้าผมบ่รู้จักหม้องซื้อ
นั่น
ผมอยากบอลเสื้อ
มานี่เอาเงินมาครับสัน
เอาเงินมาเดี๋ยวพ่อจะสั่งให้
<laughs> ครับใส่คาถาแหละครับผมนี่ครับรถป๋าโก้มันใส่คาถาเลยเด้นี่ครับผม
ประเด็นคือเงินมันบ่มีนี่ล่ะพ่อ ประเด็นคือเงินมันบ่มีนี่ล่ะ
โอ
เฮ้ยเงินมัน้มียังได้
ยครับ น้องยูโรครับผม
มาไล่มือละเป็นหมื่นน่ะ
โอ้ยบ่ถึงพ่อบ่ถึง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม ครับผม เหตุการณ์ปกติครับผมเพราะว่าเราไม่ได้เคลื่อนไปไหนครับผมเมื่อคืนมีแต่เปิดแอร์ให้ลูกๆได้พักผ่อนกันครับผม เดี๋ยวสิมาชมภายในว่าลูกๆเพิ่นนอนกันอยู่เทิงรถละ หม้องนอนผม ก็อาศัยรถนี่แหละครับผมพอได้นอนพอได้หลับครับผม เบิ่งได้ลูกเด้อ นี่ครับหม้องนอนผมครับ พอหลอดเรามานอนนำโอ้ย ตื่นถอพี่น้องเลย ตื่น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  โอ้ยสำบายคักเนาะ
ครับ
โอ้ยเขาเขาได้เขาได้บุละสามคลิปสี่คลิปแล้วพ่อ
โอ้ ฮะ
นานโอ้ยสำบายดีเนาะ
สบายครับผม
โอ้คนนะครับเปิดแอร์นอนสวยๆเลย
แม่ง จะโมงแล้วครับ
โอ้สี่พอสองโมงแล้วบ่พ่อ
โอ้เย็นครับเนี่ย
โอ้ยเนี่ยเห็นบ่ล่ะ
เอ๊
นอนใส่ตรงแอร์พอดีครับพอหลอด
เสียงแหบเลย
เอ้ยมื้อแลงเสียงแหมบอย่ามาโทษผมเด้อ
บ่แหมบดอกแหบ
แหบอย่างเดียว ครับคันแม่นเคลียร์ของของลูกได้ก็คันห้วยนอนที่นี่ได้ หลายคนเลยครับผม
หลายคนอยู่ครับ
ครับผม
แต่ว่าบ่อยน้อยนอนผู้เดียว
ให้นอนผู้เดียวครับกรณีพิเศษโอ้ยให้โชเฟอร์นอนนำแน่ครับ
ถ้ามันขึ้นของโชเฟอร์
<laughs> มื้อนี้ก็ <coughs> สิเบิดมื้อเนาะครับพ่อเนาะ
เหมือนมือครับ
ครับ
อีห่านี่มึงลงมาก็บ่บอก
อาศัย <coughs> โอ้ย เห็นหมดละ <coughs> ใส่ห้องนี้พอได้นอนแล้วครับผม
สวัสดีครับอาทิตย์ครับ
พออาทิตย์พออาทิตย์เรา
ไปทางไหนล่ะ
หนึ่งอยู่ทางในนี่ครับ
ไปใส่ครับผม
อุปาโธ่
สำบายกว่าหมู่ครับ
หม้องนอนแหมสุดยอด
ครับ
ไปใส่
สุดยอด
ครับ
ไปใส่
ผมสิย่างไปทางหน้าจักคราว
ผมยังกันไปกินข้าวจะไปน้ำ
อืม
ฮะ
ไปกินข้าวไปก็ยังไง
ย่างนี่หาอั่น เอฟ ซี เพิ่นมาหาอยู่นี่แหม
นานเอาครับโชคดีครับ เอฟ ซี มาหา
ไปร้าน
ครับผม
บ่รู้ว่าสินำกันบ่
ครับผม เมื่อคืน <coughs> ติดเครื่อง <coughs> โอ้ย <coughs> นี่ครับติดเครื่อง เต้นเต้นพออาทิตย์ครับอยู่บ่ได้ครับ ตัวไอเสียถือก ไปเราขึ้นมานอนตั้งรถบาทนักดนตรีครับเรานั่งกันนี่ครับพออาทิตย์ครับผม เรานั่งกันนี้
ผมไปย่างกันไหนครับ
พอพญานอยู่นี่ครับเดินสวนกันแหละครับผม เดินสวนกันแล้ว เอฟ ซี มาทางหลังพอพญาเอ้ย ไปแล้วครับ นำไปเลยครับ
ไป
เราเดินไปเมื่อกี้นี่ครับผม
อืม
ครับผมเพิ่นว่าอยู่ เอฟ ซี มาหา <laughs>
เอาไปย่า ได้ยินไหมนี่
มาแล้วครับ โอเคครับผม อันนี้รถอาจารย์นักดนตรีครับรถของเสียนนท์ครับผมอันนี้ก็เป็น เป็นเครื่องเดียวคือรถผมครับต้องต้องติดเครื่องใหญ่ครับจึงสิจึงสิเปิดแอร์ได้เพราะเป็นแอร์ไฟฟ้าคือกันครับผม
มาตัวขันให้นะมันนี่เนาะเฮ้
ครับผมครับผม โอเคครับพอดี เอฟ ซี เพิ่นมาหาพอปัญญาครับสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับฝากติดตามนะครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official กับช่องน้องใหม่ครับผมคนติดตามยังบ่หลายครับผม
ต้องในดูขึ้นนี่พอดี
นี่ล่ะนั่นอยู่นี่ล่ะอยู่นี่
ช่องติดตามยังไม่เลยครับ
ตอนนี้ตอนทำงานเราต้องด่วน
กดติดตามกด
ผมใส่ทีเดียวนึง
กด Subscribe กด
อืมนี่ไม่ พอดีมันไม่ใส่นะ
แจ้งเตือนกระดิ่ง
อืม
ไม่ใส่เราเออเอาไปใส่ลูกชายไปใส่แล้ว
โป้งๆครับผม ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับที่
ม่วงม่วงจริง
ติดตามรับชมคลิป
ในกระเป๋า
สวัสดีครับ
ไปใส่เงินไป